พี่ผมจะดูหนัง
อยากจะดูหนังเหรอ
จะดูหนัง
จะดูหนังเหรอ จะดูหนังเหรอ
แชมป์ยายทำอะไรอ่ะเปิดประตูให้หน่อยดิ
โอ้ยบอกว่าจะดูหนังไหม
ฟุก เปิดประตูดิ
โอเค
เฮ้ยกำลังมันเลย
โอ้ห้องนี้เย็นจังเลยเนาะอยู่กันสองคนคงจะสบายละสิขอเข้าไปด้วยนะ หูดูหนังพี่แชมป์น้องปานอยู่ด้วยเหรอขอดูด้วยดิ
ปดา ปดา ปดา
มีอะไร
มาถึงก็บังเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
เออดูอยู่บัง
โอ้ขยับแค่นั้นเพื่ออะไร เฮ้ยฟุก เอาหูมานี่
เฮ้ยพวกแกไปทำไมขอดูแค่นี้ทำมันห่วง
เออมันอาจจะเผลอไปโดนเองนะไม่มีอะไรมากหรอกอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเปิดให้เนาะ โอ้ เอ้ยเดี๋ยวขอไปอ้วกก่อนนะไม่ไหวแล้ว โอ้ยไม่ไหวเลยเมื่อกี้นี้ออกหมดเลยนะฟุก
พี่แชมป์เป็นไรอ่ะ
ฮะ
เป็นไร
ก็ไปอ้วกมาดิ หมดเลยก๋วยเตี๋ยวเมื่อเช้าออกหมดเลยอ่ะไม่ไหวเลย
แชมป์เป็นไรอ่ะ
อยากรู้เหรอ มาใกล้ๆดิเดี๋ยวจะบอกให้
มีอะไรเหรอแชมป์
ทีหลังอ่ะก่อนออกจากบ้านอ่ะหัดดูกระจกมานะขี้ตาเนี่ยโอ้โหก็มาเลอะเลย แหมไม่ใช่เพื่อนนี่ไม่ทำให้อะเนี่ยมาเนี่ยโอ้โหนี่ขี้หูขี้ตาเนี่ยไม่หัดแคะบ้างนะ โอ้โหก้อนเบลเลอร์เลยเนี่ย ไม่ใช่เพื่อนที่ไม่ทำให้อะเนี่ย
พูดอะไรของแชมป์เนี่ยกลับบ้านดีกว่าไม่ดูด้วยแล้ว
ทีหลังอย่าบังอาจมาบังหน้าโทรทัศน์เรา
โอ้โหพี่สุดยอดจริงๆว่ะ
เฮ้ยฟุกนี่ผลักแรงนะเนี่ยมาเขียนหน้ามา มา มา เฮ้ย ใครมากดอ่อนหน้าว่าน ฟุกไปดู
โอเคครับ
ใครอะ
พี่แชมป์พี่วีมาหา
อ้าวเหรอโอเคอ่ะเปิดเปิดเปิดให้เข้ามา
โอ้ยแชมป์ขอเข้าห้องน้ำหน่อยดิปวดท้องอ่ะ
อ๋อเข้ามาเลยพี่เข้ามาเลย
โอ้ยจะทันไหมเนี่ย โอ้ยแอร์เย็นจริงๆนะเนี่ยขอบคุณแชมป์มากๆเลยนะถ้าไม่ได้แชมป์นี่คงลาดแน่ๆเลยไม่ทันแน่ๆเลย โอ้ยเย็นจริงๆเลย
อืม อืมพี่วีนี่เต่าแรงกันเนาะ จริงๆพี่ พี่วีพี่วี
จ๋า
มีอะไรติดจมูกอ่ะมานี่ก้มลงมาเดี๋ยวผมออกให้ พี่วีขอโทษนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมออกให้นะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โอเคโอเค
เดี๋ยวออกให้เนี่ยโอเคเสร็จแล้วพี่
ขอบใจมากนะพี่ไปก่อนนะ
ไอ้พวกรีบรับประตู
ครับผม
จมูกดำปีเลย
ดาหน้าแกไปโดนอะไรมาเนี่ย
โดนอะไรหรอ ฮะ
มาเนี่ยโอ้โหเนี่ยขี้หูขี้ตาเนี่ยไม่หัดแคะบ้าง
อ๋ออือแชมป์แกล้งอ้าวแล้วจมูกพี่วีไปโดนอะไรมา
จมูกจมูกอะไร อืมไอ้แบบแชมป์
เดี๋ยวพี่วีอย่าเพิ่งไปถ้าไปเรียกตอนเนี้ยแชมป์ก็ไม่เปิดให้หรอก หนูมีแผน
แผนว่าไง
หนูแป้นมาหาพี่ด่วน
เฮ้ยหน้าพี่ไปโดนอะไรมา
เอออย่าเพิ่งไม่อยากรู้อะไรตอนนี้เลยมานี่พี่มีอะไรจะบอก
อ๋อเรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองเดี๋ยวหนูจัดการให้ แชมป์แชมป์แชมป์
ใครมาเคาะประตูวะฟุกไปเปิดประตูดิ
ผมไม่แก้วเหรอ
เออน่ะ
ไปก็ได้
ก็สคริปต์เข้ามาอย่างเงี้ยไปเถอะ
แชมป์เพื่อนชวนเตะบอลน่ะ
โหกำลังอยากโชว์ skill เลยอ่ะเออมาเอาฟุกไปไป ไม่รู้จักจีบภาษารุ่นก่อนซะแล้วพวกนี้
โหพี่เจ๋งตลอดอะ
ไป
เดี๋ยวก็รู้ว่าจีบภาษาหรือไม่จีบภาษา
เฮ้ย เดี๋ยวข้าเป็นกองหน้านะเว้ยเดี๋ยวเอ็มเป็นโกนะเว้ยได้บอลแล้วโยนมาให้ข้านะเดี๋ยวข้ายิงเข้าประตูให้ดู
โหพี่เจ๋งอ่ะเดี๋ยวผมจัดการให้
ไปไป ใส่โป้งให้ดูรอดูได้เลย
อืมไม่รู้จักเราซะแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ใครแกล้งเราวะ
ตัวเปียก
ตัวเปียกมาเลยเนี่ย
เออ
เฮ้ยใครแกล้งเราวะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่วี
ฟาดา
มีปัญหาอะไรปะ
ไม่มีคร
ไม่มีครับ
ับ
นี่แค่สั่งสอนนะ
ครับ